สวัสดีครับ อยู่กับช่องกินเที่ยวไปเรื่อย นะเดี๋ยววันนี้ สั่งอาหารป่าไว้ เพิ่งเดินทางมาถึง2 วันละสั่งไว้2 วันเพิ่งเดินทางมาถึง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มันคืออะไร นะ ก่อนที่จะมาดูข้างในว่ามันคืออะไรอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิป เพื่อเป็นกำลังใจในการลงทุนซื้อของ <laughs> ดูกันว่า สั่งไปจะคุ้มไหม กับราคาที่สั่ง เดี๋ยวเรามาดูเลยมาดูใกล้ๆก็ได้ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง กินเที่ยวไปเรื่อยด้วย นี่นะครับ ลังมิ้ม เนี่ย ซึ่งก็มีหัว มีน้ำอยู่นะ มีน้ำสั่งมาทั้งลัง ไม่ได้สั่งน้ำ แต่เห็นทาง เพจเขามีขายอยู่นะขายเป็นน้ำเป็นขวดเลย แต่นี่สั่งลังมากินเลย นี่ นะเดี๋ยวมาดูกันว่าได้เยอะขนาดไหนนะสั่งไปในราคาอะไรวะ400 กว่าบาท400 กว่าบาท รวมทั้งค่าส่งค่านั่นด้วย มาไงดีวะ นี่นะโอ้ก็จะเหนียวเหนียวนะ หวานหวาน ลองกันลองกัน โอ้ ก็จะมีรังมีหัวน้ำ มีตัวอ่อนด้วย นี่ถ้าใคร กินเป็นเนาะ นี่ นะเดี๋ยวมาลองกัน เนี่ย เอานี่น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่รังมัน น้ำไม่ค่อยมี รังมันก็ออกมันๆ มีตัวอ่อนอยู่ เออ เทเลย เฮ้ย มีตัวด้วย ตัวบินแล้ว ตัวมันบินแล้ว โอ้ เหนียวมากเลย เออ สั่งแต่รัง ได้กินรังจริงว่ะ น้ำน้อยมาก น้ำมันน้อย เหนียวอ่ะ นี่เราแกะออกจากถุงแล้ว เนี่ย ได้ประมาณเนี่ย 3-4 ลังนะ นอกนั้นมันก็อับ ไหนกินไม่ได้ก็ทิ้งไป เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอานี่มาใส่ไปเลย นี่ อันนี้อันเก่าที่ซื้อ เดี๋ยวฉีกไว้เลยนะ ลองก่อน โอเค จุ่มไว้ อันนี้เป็นอันเก่า อันนี้นี่ซื้ออยู่แถวบ้าน ของป่า ก็เลยไม่แน่ใจ อันไหนกินได้กินไม่ได้วะ เนี่ย น้ำมัน เดี๋ยวเราลองบีบกัน ดูมันจะมีน้ำไหม โอ้โห ยังคาไม้อยู่นะ ไม้อะ ไม้ที่เขาตัดกิ่งอะ อยู่ที่เพจเขามีขายเป็นขวดเลยนะ มีน้ำขายเป็นขวด น่าจะสั่งได้หรอกเป็นขวด แต่นี่อยากกินรังมัน อยากเคี้ยว ก็เลยลองซื้อมาดู เพิ่งสั่งซื้อทางเพจเป็นครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวบีบเอาน้ำไว้ เดี๋ยวลองชิมรังนี้ดูดิเป็นไง หวานหวานนี่ นี่ อ่ะ นะ ได้ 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 แบบนี้ได้ ส่วนที่ไม่ได้นะ แสดงว่ากินได้เฉพาะส่วนเนี้ย ลองลอกทิ้งไว้ เราได้เยอะละ อันนี้อ่ะ อันนี้ของ อ๋อ ช่วงที่เป็นดิน ช่วงที่เกาะกับไอ้นั่น เอา นี่ทิ้งไป ก็ โอ้ โอ้ น้ำเยอะ หัก กิ่งไม้อะ อ่ะ นี่ นี่ จะบีบหรอ บีบมันนั่น อยากกิน เอ๊ะ คงจะได้ประมาณอันนี้ อันนี้ทิ้งไปละ แล้วก็นี่ก็ โอ้โห นี่ น้ำนะ น้ำผึ้ง มิม มิม โอ้ เรียกผึ้งตลอดเลย รังมิม รังมิม เออ เนี่ย โอ้ มีรังนี้ มีรังนี้เยอะ เยอะ เยอะ หัวนี่เยอะ ถึงจะได้น้อยแต่ก็ได้กินแบบสดๆ อ่ะ นี่อีกหัวหนึ่ง โอ้ย นี่ก็ชุ่มเหมือนกันเนี่ย ตายแล้ว เปื้อนไปหมดแล้วเนี่ย อ่ะ อีกรังหนึ่ง โอ้ย อีกรังนี้มีหนาม กำซะแรง ดูครับ นะบ่ต้องอิหยังมากมายหรอก ได้กินของแท้ ได้กินธรรมชาตินะ จะถูกจะแพงก็ว่ากันไป แต่ว่าได้กินแท้ๆ มัน โอ้ ปวดแขน คักคัก อ่ะ นี่แหละ ได้ประมาณแค่นี้ เขาก็บ่รู้วิธีออก น้ำพอได้ไหม น้ำก็โอเคเนาะ มันก็บ่ต้องอิหยังมากมาย สั่งไปแล้ว ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบกินลังมันนะ เข้าไปดูในเพจในนั่นเขาได้นะ เขามีขาย เป็นในนั่น เป็นขวด แต่ก็จะแพงหน่อย นี่ขนาดทั้งสามสี่ลังยังได้น้ำเลย ดูน้ำนะ นี่ เอามาใส่กาแฟ กินกาแฟ กาแฟน้ำผึ้ง น้ำเมิ้ม น้ำเมิ้ม หวานหวาน แช่เย็นๆ นะ เฮ้ย ฉ่ำๆ เลย นี่ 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 จุ่ม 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 จุ่มเหมือนคาราเมลเลย คักอีหลี ถือได้อีก เปื้อนมาหรอ อ่ะ นี่แหละ เนี่ย สั่งมาก็ได้ประมาณนี้นะ อ่ะ ถ้าใครไม่ชอบกินแบบที่มีลังก็ไปสั่งเป็นแบบเป็นขวดเป็นน้ำ เขามีขายนะ แต่ถ้าใครอยากกินลังกินอะไรก็ คิดว่าหาซื้อกินแถวบ้านดีกว่านะ ถ้าสั่งเป็นลัง เพราะสั่งมาแล้วมันอากาศมันร้อนนะ มันอับ เนี่ย มันต้องทิ้งเลย มันอับ มันเป็นกลิ่น กินมันไม่อร่อย เปรี้ยว ก็เลือกได้เฉพาะไอ้ที่กินได้ แต่ว่าส่วนน้ำมันก็โอเคอยู่ อ้าว นะ เราก็เคยสั่งเป็นครั้งแรก ก็บ่มีหยังมากมาย สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ ส่วนคลิปหน้าก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ ส่วนคลิปหน้าจะสั่งอะไรดีวะ เดี๋ยวเราต้องไปหาดูในเพจก่อนว่าจะสั่งอะไรมากินดี อาหารป่า จะสั่งอะไรได้เนาะ สั่งมากว่าจะมาถึงเราก็ใช้เวลาอย่างน้อยก็ 2 วัน หรือว่าใครมีวิธีการแนะนำที่ว่า สั่งมาไม่ให้มันอับ หรือว่ามีวิธีเก็บรักษาในการส่งอ่ะ ในเวลาตอนการส่งก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ เผื่อเราจะได้บอกทางเพจเขาว่า เออ แบบนั้นแบบนี้ แต่เราก็ไม่ได้โทษหรอก อากาศมันร้อนด้วย สั่งใส่กล่องมา ได้แค่นี้ก็โอเค เพราะว่าเวลาเราซื้อกินอยู่ตามตลาดมันก็ลังนึงก็ 100 กว่าบาทแล้ว ก็โอเค บางทีก็อาจจะได้แบบที่ดีกว่า หรืออาจจะไม่เท่านี้ก็แล้วแต่ แต่ว่าได้เท่านี้ผมก็โอเคแล้วละ บ่มีหยังมากมายครับพี่น้อง เดี๋ยวส่วนคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ กินเที่ยวไปเรื่อย channel ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แค่นั้นก็ถือเท่ากับพวกท่านได้สนับสนุนทางช่องเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับผม